ฉาดไอวี่เอ้ยจังหวะเด็กไม่ใช่ เฮ้ยตั้งแพงเหมือนเดิมก่อนสามหนึ่งสามหนึ่งเช็คไปดูดุมมุมของลุยมัดข้างหน้าอย่าไปยืนซ้อนเลยอย่าไปยืนซ้อนแล้วมันไม่แล่คนเลยยืน ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งกริ๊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 ง thank you อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับแฟนเพจทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะพานะครับนักเรียนโรงเรียนเทพานะครับไปแข่งฟุตซอลนะครับที่สนามจิระนครและก็วันนี้นะครับนี่เป็นทีมโรงเรียนเทพาอ่ะวัยรุ่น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 เฮ้ยหันหน้ามาเลยอ่านะครับนี่นะครับนี่เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับแล้วก็นัดแรกที่เราไปแข่งนะครับเมื่อวานเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับ <laughs> บอกได้ครับเลยว่าอายคนชิบหายนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะไปแข่งนัดที่สองนะครับจะไปเจอกับทีมรัตภูมิวิทยาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูการเดินทางแล้วกันนะครับนัดนี้ถ้าชนะก็คือเข้ารอบแต่ถ้าแพ้นะครับตกรอบนะครับตกรอบแรกอย่างเป็นทางการ <laughs> ปิดคลิปเลยทีเดียวหยอกนะครับทุกคนยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะพาไป แนะนำนักเตะก่อนแล้วกันเอ้ยโอเคโอเคอ่าครับนี่เป็นนักเตะนะครับสายหอยนะครับเติ้ล <laughs> นี่บังหลาบังหลานี่นี่ถือกล้วยแล้วนี่คนนี้นี่บอกให้ตัวตึงเลยลงไปสร้างคอนเทนต์ไม่มีใครเข้าแต่ว่าล้มคนเดียว ร้อนร้อนร้อน อ่านี่ <laughs> บรรยากาศนะนี่เห็นไหมมืดเลยแอฟริกา <laughs> ไม่ใช่ ไอ้วี่นอนแล้วมาถึงชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ยิกันต้าหมาก้ามสบู่ <laughs> อ่าครับเออแล้วดูกองหน้าครับนอนแล้วครับแหมเมื่อคืนนี่ทำงานหนักนะครับชักไม่หยุดนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่สนามจิระนครแล้วกันจะไปชมบรรยากาศการแข่งขันว่าทีมโรงเรียนเทพานั้นจะชนะและเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ไอยาลังกา let's go เออ นะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามจิระนครแล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมจะนะครับเป็นโค้ชฟุตซอลนำนักเรียนโรงเรียนที่ผมสอนอยู่ครับโรงเรียนเทพานะครับมาที่สนามจิระนครแล้วก็ตอนนี้นะครับอ่าก็ถือว่ายืดเส้นยืดสายเดี๋ยวเราจะแข่งหลังจากนี้ครับประมาณคู่รองสุดท้ายของวันนี้นะครับนัดนี้มีผลมากครับถ้าชนะก็คือเข้ารอบแต่ถ้าแพ้ก็คือตกรอบเลยนะครับเพราะนัดแรกนะครับเมื่อวานเราพลาดท่านะครับแพ้มาลูกเดียวนะครับโอกาสเยอะแยะเลยแต่ว่าเราทำไม่ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาดูลีลาการเป็นโค้ชของผมว่าผมจะเป็นโค้ชฟุตซอลได้หรือไม่ครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูให้น้องๆยืดเส้นยืดสายนะครับ อ่านะครับนี่เป็นนักฟุตบอลแต่ละคนนะครับนี่พวกสาวตูนะครับศักนะครับนี่รอนนะครับนี่วีวีกองหน้าโกนะครับนี่ซอลานะครับนี่บิวกัลยาณีเอ้ยไม่ใช่นะครับนี่แม็กนะครับมีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กนี่ <laughs> โอ้นี่นะครับอันซอสลงไปทำอะไรเมื่อวานนะครับนี่สองคนนี้ ครูฝึกสอนนะนี่ครูกวางนะครับไม่ใช่กวางธรรมดากวาง เอ บี normal นะครับนี่นี่กัปตันซีนะครับนี่ สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยกัปตันซีวันนี้ชนะไหมวันนี้ สามแต้มแน่นอนนะครับแหมนี่ครับกัปตันซีครับของเรา แหม นี่กองเชียร์เป็นไงบ้างกองเชียร์กองเชียร์เงียบกริบเลยกองเชียร์ ครูกวางวันนี้เราต้องชนะไหมครูกวางวันนี้ แหมนี่ครับนี่เป็นนักเตะของเรานะสุดยอดจริงๆเลย ฟังนะฟังนะ วันนี้ไม่ต้องโทษใครทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีไม่ต้องคิดมากเล่นทำหน้าที่เล่นเมื่อไหร่ว่าเลยทำเมื่อไหร่ว่านี่เชื่อครูเชื่อว่าเราทำได้กองหน้า ให้ก้มหลังคิดวิเอาดังคิด วันนี้โชว์ดังคิด ก้มหลังคิดถ้าว่าเห็นว่าไม่มีใครยืนกลางนัดแรงมั่งนัดจ่ายปากมั่งนัดต้องแรงเอาเตะผ้า เตะผ้าเตะผ้า ไป นิ่งนิดสิ ทำไมไม่ใช่จังหวะเหล็กวะ ฉาดไอวีเอ้ยจังหวะเหล็กไม่ใช่ เฮ้ยตั้งแพงเหมือนเดิมก่อนสามหนึ่งสามหนึ่งวิ่งลงมากลาง เอ็มอย่าปลดเอ็ม เช็คไปดูดูมุมของลุยมัดข้างหน้าอย่าไปยืนซ้อนเลยอย่าไปยืนซ้อนอัลละมา แล้วมันไม่แล่คนเลยยืน เออ นั่น เอาอีก วิ่งลงก่อน อืมสี่ จวงเตวี่วิ่งอยู่แล้วมันให้ได้เลยหลงนั้นนั้นลูกเตะลุดช่องอยู่แล้วมันเก็บปั๊บไปเลยไม่ต้องได้ฟาวเลยหลงนั้นมันเอาควายฟาวอยู่ล่างอยู่แล้ว เลขให้ดีเล่นพื้นเล่นพื้น ลูกฟรีคิกถ้าเราเห็นแล้วถ้าเขาทำฟาวทำฟาวตลอดนั้น มีสิทธิ์ถ้าคนเตะห้าก็คือเราได้จุดโทษเข้าใจไหม เราอย่าฟาวเราพยายามอย่าฟาวอย่าเข้าข้างหลังยืนดักมันนี่มันไปไหนอย่ายืนดักหน่วยเดียวนี่ทำได้ถ้าว่าหน่วยเล็กมากนะ เข้าใจไหม เตะผ้า เตะผ้าเตะผ้า ไป นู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  นิดนึงนะผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่าไม่มีคลิปเพราะว่าที่เขาแข่งก็ไม่มีการไลฟ์สดด้วยนะครับก็เลยเสียดายลูกยิงสวยๆครับจักรยานอากาศนะครับของวีวีแห่งเทพาแหมสุดยอดจริงแล้วก็อานัสนะครับอีกคนหนึ่งก็ถือว่าชนะไป สองศูนย์ นะครับวันนี้ต้องขอโทษทุกคนที่ไม่มีภาพการแข่งขันมาให้ดูนะครับแต่ปัดหรือมั้งวันนี้ในคนยิงที่ที่ลังกายิงแบบ รู้เรื่องเรื่องวันนี้
ซึ่งแบบทำไม่ได้ไง
เออ ฮะ
มันเป็นแบบบอลตรงหัวพอดีก็ ปั๊มเลย
เออ อ่าซันโวครับอ่าวันนี้เทพานะครับชนะทีมอะไร รัตภูมิกี่ลูกครับผมกี่ลูก สองศูนย์อ่ะอาจจะได้เข้ารอบไปต่อครับอ้าวเทพา เทพา วันนี้ก็คืนนี้เอาตรงว่าเป็นค่ำคืนที่ดีมากนะครับสองลูกสองศูนย์นะครับต้องมาลุ้นกันห้านาทีสุดท้ายนะครับว่าจะได้สองลูกแล้วก็ถือว่าชนะรัฐภูมิไปนะครับก็ถือว่าโชคดีที่รัฐภูมินะครับเขามาได้แค่หกคนเท่านั้นที่เล่นได้นะครับทำให้อย่างน้อยเราก็มีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ก็ติดตามต่อแล้วกันทุกคนวันนี้ขอปิดคลิปปิดคลิปนี้ก่อนแล้วกันแล้วแต่ว่าทำคลิปหน้าไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์แล้วกันเย้
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.